สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบห้า เมษายนแบบนี้ครับน้องๆครับแหมนะฮะวันนี้นะครับปกตินะฮะถ้าไม่ติดโควิดนะครับก็ถือว่าเป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายกันแล้วนะฮะที่จะได้เล่นน้ำกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับโอ้โหนะฮะติดโควิดนะฮะก็เลยอดเล่นน้ำกันเลยนะฮะนะก็ไม่เป็นไรนะครับหยุดยาวแบบนี้นะครับใครอยู่ว่างๆนะครับก็เปิดคลิปช่องสมบอยนะครับดูคลิปสนุกเพลินๆกันได้เลยทีเดียวนะครับเอานะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหนะฮะก็มีตัวละครตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับอยู่ด้านหลังนู่นเลยนะฮะแหมนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับหน่วยข่าวกรองนะฮะทีมสำรวจของช่องพี่สมบอยนะครับก็ได้ส่งข้อมูลกันมาให้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวใหม่นี้นะครับอ่ะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับที่คอมเมนต์มาแจ้งข่าวบอกพี่สมบอยนะฮะเอาละครับถ้างั้นนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปรีวิวตัวละครตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เอาละครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวใหม่นี่นะฮะโอ้โหนี่ฮะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะฮะนะฮะดูเหมือนลูกชิ้นแบบนี้เลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็มีชื่อว่าเจ้า Meatball นั่นเองนี่เลยครับนะฮะเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นของคุณ Trevor Henderson นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในกลุ่ม wildfire giant นะฮะหรือว่ากลุ่มยักษ์ที่ทำการเผาป่านั่นเองนะฮะเอาแล้วทำไมเลือดมันลดไปเหลือแค่นี้แล้วครับเนี่ยพี่สมบอยไม่ทันทำอะไรเลยนะนะฮะแค่ขยับตัวละครมันเท่านั้นเองนะครับอ่ะนะฮะเสกตัวใหม่มาแล้วกันเลือดจะหมดแล้วเนี่ย เอาฮะแล้วสำหรับเจ้า Meatball เนี่ยนะครับก็เข้ามาตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆพี่สมบอยเนี่ยฮะลองเช็คอยู่ตลอดนะครับก็เอ่อไม่เจอนะครับว่ามันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะเพิ่งมาเจอหลังจากที่น้องๆได้บอกพี่สมบอยเข้ามาเนี่ยแหละฮะอ่าและสำหรับเจ้า Meatball เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเลือดมันจะลดอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะนะฮะเจ้า Meatball เนี่ยนะครับพี่สมบอยลองไปหาข้อมูลจากคนสร้างตัวละครเนี่ยนะฮะเอ่อเขาไม่ได้แจ้งไม่ได้ระบุข้อมูลอะไรมาให้เลยนะครับเท่ากับว่านะครับเจ้าตัวนี้นะครับเราจะต้องมาทำการทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะมีความสามารถพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่สมบอยนะครับจะขอพาน้องๆนะครับไปดูแอนิเมชันนะครับการเคลื่อนไหวนะฮะลักษณะท่าทางต่างๆของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับอ่ะนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูแอนิเมชันกันเลยดีกว่านะครับ มาครับสำหรับแอนิเมชันของเจ้า Meatball นี่นะฮะดูท่าทางจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะมีอยู่ประมาณห้าหกท่าเท่านั้นเองนะฮะอ่ะถ้างั้นนะครับเรามาดูท่าแรกกันเลยดีกว่านะครับ ท่าแรกนะครับเขาบอกว่าเป็นท่ากัดนะฮะท่ากัดนะครับเป็นไงครับโอ้ โอ้โหนี่ครับ โอ้ดูปากของมันซะก่อนนะฮะ ขยับได้น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่ากัดของมันนี่นะฮะ โอ้โหแล้วดูเหมือนมันจะมีฟันสองชั้นด้วยนะฮะมีฟันชั้นนอกนะฮะแล้วก็ฟันชั้นในนะฮะ ส่วนข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหที่ตอนนี้เรากำลังเข้าไปอยู่ในปากของเจ้า Meatball เลยนะครับ โอ้โหดีนะฮะว่าตัวนี้นะครับมันไม่มีน้ำย่อยน้ำกรดเหมือน train eater นะฮะทำให้เรานะฮะเข้ามาอยู่ในตัวของมันได้นั่นเองนะครับอ่ะเราทะลุออกไปด้านหลังของมันนะจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับท่ากัดท่าแรกผ่านไปแล้วนะครับเรามาดูท่าต่อไปกันดีกว่านะครับ ท่าต่อไปเป็นท่าเคลื่อนไหวนะฮะโอ้โหนี่ฮะมันน่าจะเป็นลักษณะนะครับลอยไปในอากาศนะครับแล้วก็เคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกแบบนี้ไปนะฮะสำหรับเจ้า Meatball นี่นะครับ นะฮะต่อมานะครับเป็นท่าเขาบอกเป็นท่าโจมตีแบบระยะไกลนะฮะท่าโจมตีระยะไกลนะฮะ โอ้นี่ครับดูเหมือน รู้สึกว่าดูมาคร่าวๆนะมันจะพ่นไฟได้ใช่ไหมฮะโอ้โหนี่ครับนี่มันน่าจะกำลังเร่งมวลสารในตัวเองนะครับแล้วก็พ่นไฟออกมาแบบนี้โพะแบบนี้นั่นเองนะฮะ นะฮะสำหรับเจ้า Meatball นะฮะ ต่อไปเขาบอกเป็นท่าคำรามครับท่าคำรามนะฮะ ยังไงครับโอ้ยโอ้โห ฮะคำรามทีก็ตัวสั่นทีนึงนะฮะไม่รู้ว่าการคำรามนี้นะจะสร้าง damage ให้ศัตรูหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะเขาบอกเป็นท่าโจมตีแบบ shock wave นะฮะ shock wave นะฮะเป็นไงครับเฮ้ยอะไรครับ โอ้เหมือนจะเม้มปากแล้วก็ลอยเข้าไป นะฮะดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้นะครับอาจจะปล่อยคลื่น shock wave นะคลื่นความถี่สูงอะไรบางอย่างได้นะครับซึ่งสร้าง damage ให้กับศัตรูได้เช่นกันนะครับ นะฮะอ่าและท่าสุดท้ายนะเขาบอกว่าเป็นท่าพลีชีพตัวเองนะครับท่า suicide นะฮะเป็นยังไงครับพลีชีพตัวเองนะฮะโอ้ลักษณะแอนิเมชันคล้ายกับท่า shock wave นะฮะดูท่าทางนะครับมันจะเข้าไประเบิดตัวเองได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ เอ้ยแต่เหมือนท่าท่า suicide นี่เขาจะเม้มปากตลอดเวลานะครับไม่อ้าปากเลยนะฮะแหมอมอะไรอยู่ครับขอดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ อาจจะเป็นการอมพลังงานเอาไว้แล้วเข้าไปแล้วเอ้ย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  โอ้โหเดี๋ยวนะทำไมสั่นแรงนะเมื่อกี้ยังสั่นเบาๆอยู่เลยนะฮะ โอ้เขย่าเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้นะครับ เอาละครับและทั้งหมดนั้นนะฮะก็เป็นท่าแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของเจ้า Meatball นั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดู skill แล้วก็มาดูค่าสถานะมันกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Meatball นะฮะถ้าเสกมาตอนแรกนะครับก็จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแต่ดูเหมือนว่านะครับร่างกายของตัวมันนะครับจะค่อยๆย่อยสลายตัวเองไปเรื่อยๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าเลือดมันเนี่ยนะฮะค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับคนที่สร้างตัวละครเจ้า Meatball ตัวนี้นะครับก็เป็นคนเดียวกับคนที่สร้างเจ้า Hexapod นะฮะ Wi-Fi Giant ตัวนี้นะฮะอันนี้ครับเขาเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่สร้าง Train Eater ด้วยเช่นกันนะฮะถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอ่ะนะตัวละครตัวแรกที่จะลองสู้นะครับก็เอาเป็นไอ้นี่ไปเลยแล้วกันนะนะทางด้าน Hexapod Giant เลยแล้วกันนะครับอ่ะลองดูกันหน่อยครับผม ไปแล้วครับอ้าว อ๋อนี่ฮะ เขาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับเขาไม่สู้กันนะฮะ เพราะเขาเป็นกลุ่ม wildfire giant นะฮะหรือว่าอสูรยักษ์ไฟป่าเหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับทางการนะครับเราต้องลองเสก train eater มาเลยแล้วกันนะฮะ train eater เอาครับ train eater เห็นหรือยังไปแล้วครับซิ่งมาแล้วครับทางด้าน Meatball ก็ลอยไปด้วยมีพลัง shockwave มาด้วยนะฮะเฮ้ยแล้วกัดทีเหมือนจะมีไฟโอ้นี่ครับเดี๋ยวนะ โอ้เจ้า Meatball นะฮะ ในร่างกายของมันเหมือนจะมีมวลสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดไฟแบบนี้ โอ้สมแล้วที่เป็นอสูรยักษ์ไฟป่าโอ้ยแล้วทำไมเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้ นะมีการรีเลือดตัวเองได้ เอาละครับ train eater ตอนนี้โดนไฟเผานะฮะแต่ยังพอได้อยู่นะครับโอ้โอ้ยเอ้ยอะไรครับ โอ้ ความรุนแรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่เผา train eater เลยนะครับเนี่ย โอ้โหนะครับ train eater เจอ Meatball นี่ train eater ยับเลยนะฮะเนี่ย เอาครับโอ้โหน่าสนใจครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเอาครับมาดูกันต่อเลยแล้วครับแล้วถ้าเกิดว่าเจ้า Meatball นะฮะเจอกับ hexapod giant บ้างนะครับใครจะโหดกว่ากันนะครับนะฮะเป็นแก๊งไฟป่าทั้งคู่นะครับเอาไปเลย เอาครับ Meatball นะครับเริ่มเขย่าโกโก้คันในลำตัวแล้วแล้วตอนนี้ทางด้าน hexapod giant ก็มีอ้าวปล่อยไฟมาเหรอครับปล่อยไฟมาถ้ากับรีเลือดให้กับ hexapod ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ เอาแล้วครับโอ้แล้วทางด้าน Meatball เราเหมือนจะแย่นะครับโอ้เรียบร้อยครับ นะฮะ Meatball นะครับไม่สามารถ กำจัดทางด้าน hexapod giant ได้นะครับเพราะ hexapod giant นี่เขาชอบไฟเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับแม่นะฮะ เอาครับแล้วถ้าเป็นตัวละครอย่างตัวนี้นะที่พี่สบอยชอบลืมอยู่ตลอดเลยนะครับก็คือเจ้าเอ่อเจลลี่เมาส์นะครับเพราะว่านะมันจะแยกหมวดไปอยู่ในหมวดอื่นนะฮะอ่ะนะลองเจลลี่เมาส์มาดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะนะครับตอนนี้นะ Meatball นะครับพยายามเขย่าตัวเองเข้ามาหาเจลลี่เมาส์แบบนี้แล้วเจลลี่เมาส์มัวแต่เมอหรือเปล่าครับเอาครับเจลลี่เมาส์ที่มีเลือดแค่ สี่พันห้าร้อย นะครับจะทนไหวหรือเปล่าแล้ว Meatball กัดอะไรอยู่นะเอ้ยโอ้เจลลี่เมาส์มีกระเด็นแล้วไฟติดตัวโอ้ไฟยังไงครับ ถูกกินเข้าไปแล้วหรือเปล่าโอ้ยังอยู่ด้านล่างด้วยนะฮะ เอาครับโอ้ตอนนี้ Meatball พ่นไฟใหญ่นะฮะเฮ้ยแล้ว อะไรครับเมื่อกี้ Meatball เลือดขึ้นเป็นหมื่นห้า เฮ้ย เหมือนจะยิ่งกินยิ่งเพิ่มเลือดตัวเองหรือเปล่า หมื่นหกแล้ว เอาครับแล้วเจลลี่เมาส์เราจะไหวหรือเปล่าครับ ตัวไหม้เป็นแบบนี้แล้วนะฮะ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไม Meatball เลือดเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นเก้าหมื่นแปดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วหายไปหรือยัง โอ้ เจลลี่เมาส์เหมือนจะหายไปแล้วนะครับ ส่วนเจ้า Meatball นี่นะฮะ ยิ่งกินนะครับยิ่งเพิ่มเลือดนะครับ จากตอนแรกที่เลือดมีแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะตอนนี้กลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะฮะนี่ลดลงมาแล้วนะฮะ เอาละครับเจลลี่เมาส์นะฮะอาจจะตัวเล็กไปลองตัวใหญ่หน่อยป่าแล้วครับโอ้โหนี่ครับโอ้ยมีพ่นไฟถุยไฟมาแบบนี้เอาครับเจลลี่บอลเอ้ยไม่ใช่ Meatball โอ้แต่โดนเจลลี่เมาส์ตัวใหญ่จัดการนะครับ นี่ฮะ ความเทพมันต่างกันนะครับสำหรับเอ่อเจลลี่เมาส์ร่างใหญ่กับ Meatball นะฮะ เอาครับสำหรับ Meatball นะฮะลองมาเจอตัวใหม่อย่างเจ้า Funny Fear ดูบ้างนะครับไปแล้วครับโอ้โห Meatball จะกัดโดนหรือเปล่านะ Funny Fear เขาอยู่ด้านล่างแบบนี้เอ้าแล้ว Funny Fear ใช้ท่าตาบอดแต่ Meatball นะครับเผาด้วยไฟ เอาแล้วครับโอ้เดี๋ยวนะแล้วดูเลือด Meatball ให้ดีครับ มันเพิ่มนะครับเมื่อกี้นะฮะ โอ้แล้วทางด้าน Funny Fear แปลงแปลงค่าเป็นเฟสสามไปเลยนะครับเฟสสองก็ถ้าจะเอาไว้อยู่นะครับ เอาครับจะโดนไฟเผาอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะ โอ้โหเจ้าลูกชิ้นนี่มันปล่อยไฟได้น่ากลัวซะเหลือเกิน ไปครับตอนนี้นะครับทางด้าน Funny Fear พยายามจะขวิด Meatball อยู่นะฮะ แต่เจอ Meatball เราเนี่ยนะฮะปล่อยไฟอีกแล้วนะฮะแล้วดูเหมือนเลือดจะไม่ค่อยลดด้วยนะครับเนี่ย เอาครับ Funny Fear จะไหวป่ะฮะ ตอนนี้นะครับทั้งคู่นะครับทั้ง Funny Fear เฟสสามแล้วก็ Meatball นะครับเลือดเหลือกันแค่อย่างละไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับและดูเหมือนเฟสสามนี่นะฮะโอ้ย Meatball พยายามปล่อยไฟออกมา กลายเป็นเฟสสี่ครับโอ้โห เจอเฟสสี่กำจัดไปเรียบร้อยเลยครับสำหรับ Meatball นะฮะ โอ้โหนี่ฮะอย่าให้เข้าเฟสสี่นะครับแกมีพลังพิเศษอะไรบางอย่างอยู่รอบกายนะฮะ ลอยได้แบบนี้ใช่ไหมฮะชอบลอยแบบนี้ก็คือ
เอาละครับสำหรับการต่อสู้นะครับของเจ้า Meatball นะฮะยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับยังมีตัวละครนะฮะที่เจ้า Meatball นะได้ต่อสู้อีกมากมายนะครับที่พี่สบอยได้ลองทดลองไว้นะฮะแต่ว่าคลิปนี้นะครับได้เกินเวลามาพอสมควรแล้วนะฮะอันว่านะครับแต่พี่สบอยนะครับขออนุญาตนะครับตัดคลิปเป็นแบบสั้นหน่อยนะครับแล้วก็รีบลงให้น้องๆนะครับที่อยากดูเจ้าตัวละครเจ้า Meatball นี้กันดูก่อนแล้วกันนะครับ
ชินเดมอนนะครับนี่แกชอบงัดให้ตัวละครลอยนะครับ เอาครับดูเดมอนก็ปล่อยพลังลูกเต๋าไฟมาแบบนี้กระโดดต่อยกระเด็นนะครับโอ้โห เอา Meatball ไปครับ ดูนะโอ้ ตอนนี้มันกลายเป็นไซเรนเฮดหัว Meatball ไปแล้ว นะฮะ แบบนี้ครับแต่ Meatball บอกเท่นักใช่ไหมนะฮะเข้ามาใส่ก่อน เอาครับกัน
แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับทำเป็นการต่อสู้อีกครั้งนะของเจ้า
ไฟแล้วตอนนี้นะครับนะฮะ
Meatball นะมาให้น้องๆดูเช่นกันนะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันต่อในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
อย่างแน่นอนนะครับ เจ้าเบมอนนะฮะ Meatball Meatball ไปแล้วครับแล้ว Meatball ยังไงครับ ครับจับไปแล้ว Meatball ก็ลอยเป็น